คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ตื่นเช้ามา พร้อมความตั้งใจเต็มเปี่ยมว่าวันนี้จะทำงานให้เสร็จทั้งหมด แต่พอเปิดดูโทรศัพท์ ดันไปเจอคลิปน่าสนใจใน TikTok แล้วก็หลุดไปดูอีกนาน เหมือนกับโดนสะกด แล้วก็เช็คอีเมล เช็คไลน์เช็คโซเชียลต่างๆ และเมื่อรู้ตัวอีกทีก็ผ่านไปแล้ว 2 ชั่วโมง โดยที่งานหลักยังไม่ได้เริ่มเลย น่าตกใจมากนะครับ ที่การศึกษาพบว่า คนทำงานทั่วไปเสียเวลาไปกับการผัดวันประกันพรุ่ง เฉลี่ยวันละ 2.09 ชั่วโมง นั่นคือเกือบ 10 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หรือเกือบ 500 ชั่วโมงต่อปีเลยทีเดียว สวัสดีครับ ผู้ฟังทุกคนวันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิค ที่จะช่วยให้คุณเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ใช่แค่เอาชนะนะครับ แต่เปลี่ยนให้เป็นพลังในการผลักดัน ให้คุณได้เริ่มต้นทำสิ่งสำคัญสำคัญสักทีในตอนนี้เราจะพูดถึงเทคนิคที่ได้ผลจริง ๆ ไม่ใช่ทฤษฎีเพ้อฝัน แต่เป็นเทคนิคที่คนที่มีประสิทธิภาพสูงใช้กันจริง ๆ เช่น 2 minute rule ที่จะช่วยให้คุณเริ่มต้นได้ง่ายขึ้น pomodoro technique ที่จะทำให้คุณโฟกัสได้นานขึ้น การแบ่งงานเป็นชิ้นเล็ก ๆ และเทคนิคการจัดลำดับความสำคัญที่จะช่วยให้คุณรู้ว่าควรทำอะไรก่อนหลัง โดยเฉพาะในยุคที่เทคโนโลยีออกแบบมาเพื่อแย่งชิงความสนใจของเรา การมีเทคนิคเหล่านี้ติดตัวไว้จึงสำคัญมากๆครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียน นักศึกษาพนักงานบริษัท หรือเจ้าของธุรกิจ เทคนิคเหล่านี้จะช่วยให้คุณทำงานได้มากขึ้น ในเวลาที่น้อยลง และมีเวลาเหลือให้กับสิ่งที่คุณรักมากขึ้นด้วย พร้อมแล้วใช่ไหมครับ มาเริ่มกันเลยก่อนที่เราจะไปถึงเทคนิคต่างๆ ผมอยากให้เราเข้าใจก่อนว่าทำไมเราถึงผัดวันประกันพรุ่งกันนัก สมองของเราถูกออกแบบมาให้พยายามหลีกเลี่ยงความเจ็บปวด และแสวงหาความสุขทันที นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงเลือกที่จะเล่นโซเชียลดูซีรีส์หรือทำกิจกรรมที่ให้ความสุขทันที แทนที่จะทำงานที่ยาก แต่มีประโยชน์ในระยะยาว ลองนึกภาพว่า สมองเราเหมือนเด็กอายุ 5 ขวบ ที่อยากได้ขนมทันที เด็ก 5 ขวบไม่สนใจผลในระยะยาวเขาต้องการความสุข เดี๋ยวนี้และสมองของเราก็เป็นแบบนั้นจริง ๆ ครับ นักประสาทวิทยาศาสตร์พบว่า เมื่อเราเผชิญกับงานที่ยาก สมองส่วนอะมิกดาลาซึ่งเกี่ยวข้องกับการตอบสนองต่อความกลัวและความเครียด จะทำงานหนักทำให้เรารู้สึกอึดอัดไม่สบายใจ และอยากหลีกหนีจากงานนั้นๆ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัย PENN State พบว่า 95%ของคนยอมรับว่าตัวเองมีพฤติกรรมผัดวันประกันพรุ่ง และ 20%ของคนเหล่านั้น เป็น chronic procrastinator หรือคนที่ผัดวันประกันพรุ่งเรื้อรัง ซึ่งส่งผลเสียต่อคุณภาพชีวิตอย่างมาก ลองดูกรณีศึกษาของเอลอน มัสก์กันนะครับ คนที่รู้จักกันดีว่าเป็นคนที่ทำงานหนักมาก แต่เขาก็ยอมรับว่าเคยมีปัญหาการผัดวันประกันพรุ่งเช่นกัน โดยเฉพาะในช่วงเริ่มต้นธุรกิจ PayPal เขาเล่าว่าเคยใช้เวลาเล่นเกมส์วันละหลายชั่วโมง แทนที่จะทำงาน จนกระทั่งเขาค้นพบเทคนิคการแบ่งเวลาแบบ time blocking ซึ่งช่วยให้เขาจัดการเวลาได้ดีขึ้นมา หรืออย่างจอร์จอาร์ อาร์มาติน ผู้เขียนนิยายชุด Game of Thrones ที่ใช้เวลาเขียนหนังสือเล่มล่าสุดนานกว่า 10 ปีแล้ว เขาเองก็ยอมรับว่ามีปัญหาในการผัดวันประกันพรุ่ง แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ เขาแก้ปัญหาด้วยการใช้คอมพิวเตอร์เก่าที่ไม่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เพื่อตัดสิ่งรบกวนสมาธิทั้งหมด แต่ไม่ใช่แค่คนดังเท่านั้นนะครับ มาดูตัวอย่างของคนทั่วไปกันบ้าง มีเพื่อนผมคนหนึ่งชื่อนาย เธอเป็นพนักงานบริษัทที่ต้องทำรายงานส่งทุกสัปดาห์ แต่เธอมักจะผัดวันประกันพรุ่ง จนต้องนั่งทำรายงานในคืนก่อนส่งทำให้คุณภาพงานไม่ดี และเธอเครียดมาก จนกระทั่งเธอเริ่มใช้เทคนิค Pomodoro ทำงาน 25 นาที พัก 5 นาที วนไปเรื่อยๆ เธอพบว่าตัวเองสามารถเริ่มทำรายงานได้ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ และคุณภาพงานดีขึ้นมากๆ หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง คือกรณีของนักศึกษาที่เคยมาปรึกษาผม เขาส่งวิทยานิพนธ์ช้ากว่ากำหนดถึง 6 เดือน เพราะรู้สึกว่างานใหญ่เกินไป ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน แต่หลังจากที่เราใช้เทคนิคการแบ่งงานเป็นชิ้นเล็กๆ และ 2 minute rule เขาสามารถเริ่มทำวิทยานิพนธ์ได้ทีละนิด จนในที่สุดก็ส่งได้สำเร็จ จุดสำคัญที่ทำให้ทั้งนายและนักศึกษาคนนี้ประสบความสำเร็จ คือการเปลี่ยนจากการพยายามเอาชนะ การผัดวันประกันพรุ่ง มาเป็นการเข้าใจและทำงานร่วมกับธรรมชาติของสมองตัวเอง พวกเขาไม่ได้พยายามเปลี่ยนนิสัยทั้งหมดในทันที แต่ใช้เทคนิคที่ช่วยให้เริ่มต้นได้ง่ายขึ้น และค่อยๆ สร้างแรงเฉื่อยในทางบวก ตอนนี้เรามาถึงส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดแล้วครับ เทคนิคที่จะช่วยให้คุณเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่งได้จริง ๆ ผมจะอธิบายแต่ละเทคนิคแบบขั้นตอนชัดๆ เพื่อให้คุณนำไปใช้ได้ทันที หลังฟังจบ เทคนิคที่ 1 กฎ 2 นาที 2 minute rule กฎนี้ง่ายมากๆครับ ถ้าคุณกำลังผัดวันประกันพรุ่งให้บอกตัวเองว่า ฉันจะทำแค่ 2 นาทีเท่านั้น เคล็ดลับอยู่ตรงที่ว่า เมื่อคุณเริ่มต้นแล้ว คุณมักจะทำต่อไปมากกว่า 2 นาทีโดยอัตโนมัติ ขั้นตอนการปฏิบัติง่ายๆ 1. เลือกงานที่คุณกำลังผัดวันประกันพรุ่ง 2. ตั้งนาฬิกาเป็นเวลา 2 นาที 3. บอกตัวเองว่าฉันจะทำแค่ 2 นาทีเท่านั้น หลังจากนั้นฉันจะหยุด ถ้าอยากหยุด 4. เริ่มทำทันที ไม่ต้องเตรียมตัว ไม่ต้องวางแผน แค่ลงมือทำเลย 5. เมื่อครบ 2 นาที ให้ตัดสินใจว่าจะทำต่อหรือไม่ อุปสรรคที่อาจเกิดขึ้น บางคนอาจรู้สึกว่า 2 นาทีน้อยเกินไปจนไม่คุ้มที่จะเริ่ม วิธีแก้ไขให้นึกว่าคุณกำลังหลอกสมองตัวเองให้เริ่มต้น ความจริงแล้ว 2 นาทีอาจดูน้อย แต่มันเพียงพอที่จะทำลายกำแพงการเริ่มต้น ซึ่งมักเป็นส่วนที่ยากที่สุดสำหรับงานที่ซับซ้อนมากๆ คุณอาจปรับเป็นกฎ 5 นาที หรือกฎ 10 นาทีได้ แต่อย่าเกิน 10 นาที เพราะจะทำให้รู้สึกเป็นภาระมากเกินไป เทคนิคที่ 2 เทคนิค Pomodoro นี่เป็นเทคนิคที่ได้รับความนิยมมากๆ ในหมู่คนที่มีประสิทธิภาพสูง เพราะมันเข้าใจธรรมชาติของสมองที่ไม่สามารถโฟกัสได้นานๆ ขั้นตอนการปฏิบัติ ตั้งนาฬิกา เป็นเวลา 25 นาที 2. ทำงานอย่างเต็มที่ โดยไม่มีสิ่งรบกวนใดๆ ในช่วง 25 นาทีนี้ 3. เมื่อครบ 25 นาที ให้พักสั้นๆ 5 นาที 4. ทำซ้ำขั้นตอนที่ 1-3 อีก 3 รอบ 5. หลังจากรอบที่ 4 ให้พักยาว 15-30 นาที 6. เริ่มวงรอบใหม่ อุปสรรคที่อาจเกิดขึ้น หลายคนอาจรู้สึกว่า 25 นาทีนานเกินไปสำหรับการโฟกัส หรือสั้นเกินไปสำหรับงานที่ต้องใช้สมาธิต่อเนื่อง วิธีแก้ไขคุณสามารถปรับเวลาได้ตามความเหมาะสม เช่น 15 นาทีทำงาน 3 นาทีพัก หรือ 45 นาทีทำงาน 10 นาทีพัก สำคัญที่สุดคือการมีจังหวะการทำงานและการพักที่ชัดเจน สำหรับงานสร้างสรรค์ คุณอาจต้องการเวลาทำงานที่นานขึ้น ส่วนงานที่น่าเบื่อหรือซ้ำซาก อาจต้องการช่วงทำงานที่สั้นลง เทคนิคที่ 3 การแบ่งงานเป็นชิ้นเล็ก ๆ งานใหญ่มักทำให้เรารู้สึกท้อแท้และอยากผัดวันประกันพรุ่ง การแบ่งงานเป็นชิ้นเล็ก ๆ จะช่วยให้เรารู้สึกว่างานนั้นจัดการได้ ขั้นตอนการปฏิบัติ 1. เขียนงานใหญ่ที่คุณกำลังผัดวันประกันพรุ่งลงบนกระดาษ 2. แบ่งงานนั้นออกเป็นขั้นตอนย่อยๆ ที่ใช้เวลาทำไม่เกิน 30 นาที 3. เรียงลำดับขั้นตอนย่อยๆ เหล่านั้นตามลำดับการทำ 4. เริ่มทำทีละขั้นตอน โดยใช้กฎ 2 นาทีช่วยในการเริ่มต้นแต่ละขั้นตอน 5. ขีดฆ่าแต่ละขั้นตอนที่ทำเสร็จแล้ว เพื่อสร้างความรู้สึกสำเร็จเล็กๆ อุปสรรคที่อาจเกิดขึ้น บางคนอาจรู้สึกว่าการแบ่งงานเป็นขั้นตอนย่อยๆ ก็เป็นงานที่น่าผัดวันประกันพรุ่งอีกอย่างหนึ่ง วิธีแก้ไขตั้งกฎกับตัวเองว่าคุณจะใช้เวลาไม่เกิน 10 นาทีในการแบ่งงาน ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่แบ่งให้คร่าวๆก็พอ แล้วค่อยปรับเปลี่ยนตามที่คุณก้าวหน้าไปสำหรับงานสร้างสรรค์ที่ไม่มีขั้นตอนชัดเจน คุณอาจแบ่งตามเวลาแทน เช่นทำงานชิ้นนี้ 30 นาที แทนที่จะแบ่งตามขั้นตอน เทคนิคที่ 4 การจัดลำดับความสำคัญ บางครั้งเราผัดวันประกันพรุ่ง เพราะไม่รู้ว่าควรทำอะไรก่อน เทคนิคนี้จะช่วยให้คุณจัดการงานต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขั้นตอนการปฏิบัติ 1. เขียนรายการงานทั้งหมดที่คุณต้องทำ 2. แบ่งงานออกเป็น 4 กลุ่ม ตาม matrix ของไอเซนฮาวเวอร์สำคัญและเร่งด่วนทำทันที สำคัญแต่ไม่เร่งด่วนกำหนดเวลาทำไม่สำคัญ แต่เร่งด่วน มอบหมายให้คนอื่นถ้าเป็นไปได้ และไม่สำคัญและไม่เร่งด่วนตัดออก 3. จัดการกับงานในกลุ่มสำคัญและเร่งด่วนก่อน โดยใช้เทคนิคก่อนหน้านี้ 4. กำหนดเวลาในปฏิทินสำหรับงานในกลุ่มสำคัญแต่ไม่เร่งด่วน 5. ทบทวนและปรับรายการงานทุกวัน อุปสรรคที่อาจเกิดขึ้น หลายคนมักประเมินความสำคัญ และเร่งด่วนไม่ถูกต้อง มักให้ความสำคัญกับงานเร่งด่วนมากกว่างานสำคัญ วิธีแก้ไข ถามตัวเองว่า ถ้าฉันไม่ทำงานนี้ในอีก1 เดือนข้างหน้า จะเกิดผลกระทบอะไรบ้าง ถ้าผลกระทบมาก แสดงว่างานนั้นสำคัญ ส่วนความเร่งด่วน ให้พิจารณาจากกำหนดส่งที่แท้จริง ไม่ใช่ความรู้สึกเร่งด่วน ในช่วงเวลาที่มีงานเยอะมาก คุณอาจต้องเพิ่มเกณฑ์ใช้เวลาน้อยไปมากเข้าไปด้วย เพื่อจัดการกับงานเล็กๆ ให้เสร็จก่อน สิ่งที่คุณควรทำเริ่มวันด้วยการทำงานสำคัญที่สุดก่อน ไม่ใช่งานง่ายที่สุด บอกคนรอบข้าง เมื่อคุณต้องการสมาธิเพื่อลดการรบกวน ตั้งรางวัลเล็กๆ ให้ตัวเอง เมื่อทำงานสำเร็จ ทำงานในสถานที่ที่เหมาะกับงานนั้นๆ ใช้แอปบล็อกสิ่งรบกวนในช่วงที่ต้องโฟกัส สิ่งที่คุณไม่ควรทำ ไม่เปิดโซเชียลมีเดียในช่วงที่ต้องการสมาธิ ไม่รอแรงบันดาลใจก่อน เริ่มทำงาน ไม่ตั้งเป้าหมายที่สมบูรณ์แบบเกินไปจนไม่กล้าเริ่ม ไม่ทำหลายอย่างพร้อมกัน multitasking ไม่ลืมให้รางวัลตัวเอง เมื่อทำสำเร็จ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกท้อแท้ ให้นึกถึงว่าแม้แต่คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกก็ยังเคยผัดวันประกันพรุ่ง ความแตกต่างคือ พวกเขามีเทคนิคในการเอาชนะมัน ซึ่งตอนนี้คุณก็มีเทคนิคเหล่านั้นแล้วเช่นกัน อย่ากังวลถ้าคุณล้มเหลวในบางวัน การเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่ง เป็นทักษะที่ต้องฝึกฝน เหมือนกล้ามเนื้อที่ต้องการการออกกำลังอย่างสม่ำเสมอ ยิ่งคุณฝึกมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น วันนี้เราได้พูดถึงเทคนิค ที่จะช่วยคุณเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับ 1. กฎ 2 นาที เริ่มทำแค่ 2 นาทีเพื่อทำลายกำแพงการเริ่มต้น 2. เทคนิค Pomodoro ทำงาน 25 นาที พัก 5 นาทีเพื่อรักษาสมาธิและป้องกันการเบื่อ 3. การแบ่งงานเป็นชิ้นเล็กๆ ทำให้งานใหญ่รู้สึกจัดการได้ 4. การจัดลำดับความสำคัญ รู้ว่าควรทำอะไรก่อนหลัง สิ่งที่ผมอยากให้คุณจำไว้ก็คือ การเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่ง ไม่ได้หมายถึงการทำงานตลอดเวลา โดยไม่มีเวลาพัก แต่หมายถึงการทำงานอย่างฉลาด เลือกทำสิ่งที่สำคัญจริง ๆ และมีเวลาเหลือให้กับสิ่งที่คุณรัก ครอบครัว เพื่อนฝูงและงานอดิเรกต่างๆ ลองนึกถึงว่าถ้าคุณประหยัดเวลาจากการผัดวันประกันพรุ่งได้วันละ 2 ชั่วโมง นั่นหมายถึง 14 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หรือมากกว่า 700 ชั่วโมงต่อปี คุณจะทำอะไรได้บ้างกับเวลามหาศาลขนาดนั้น เรียนภาษาใหม่ เริ่มธุรกิจเสริม ใช้เวลากับครอบครัวมากขึ้น หรือแค่ได้นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ความท้าทายที่ผมอยากให้คุณลองทำในสัปดาห์นี้คือ เลือกเทคนิคหนึ่งเทคนิคที่คุณคิดว่าจะเหมาะกับคุณมากที่สุด และทดลองใช้มันทุกวันเป็นเวลา 7 วัน ไม่ว่าจะเป็นกฎ 2 นาที หรือเทคนิค Pomodoro หรือการแบ่งงานเป็นชิ้นเล็กๆ ลองใช้มันกับงานที่คุณเลื่อนมาตลอด และดูว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ผมเชื่อว่าหลังจาก 7 วันคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่ง ไม่ใช่แค่ในปริมาณงานที่คุณทำเสร็จ แต่ยังรวมถึงความรู้สึกโล่งใจและความภูมิใจในตัวเองที่สำคัญไม่แพ้กัน คือคุณจะค้นพบว่างานที่คุณกลัวและผัดวันประกันพรุ่งมาตลอด มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด และถ้าคุณมีคำถามเพิ่มเติม หรืออยากให้ผมพูดถึงเทคนิคเฉพาะอาชีพ เช่นสำหรับนักเรียนพนักงานออฟฟิศหรือคนงานสร้างสรรค์อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับจำไว้ว่าการผัดวันประกันพรุ่ง ไม่ใช่เรื่องของความขี้เกียจแต่เป็นเรื่องของระบบและเทคนิคที่คุณใช้ในครั้งหน้าเราจะมาพูดถึงเรื่องอะไร อยากให้คุณกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆในตอนต่อไป ขอบคุณที่รับฟังนะครับ และขอให้ทุกท่านมีวันที่เปี่ยมด้วยพลัง และมีความสุขครับ